สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามคลิปของผมกันมานะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดู ลูกปลาช่อนนานะครับ ที่ผมได้พามา เพาะพันธุ์ได้เอามาเลี้ยงใน บ่อของผมนะครับ ที่ผมได้ลงคลิปไปในส่วนของ การ ให้อาหารฝึกให้อาหารลูกปลาช่อนตั้งแต่ เริ่มจับมาเลยนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ได้อายุ 25 วันนะครับสำหรับ ลูกปลาของผมนะครับ ส่วนด้านนอก อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 เดือนนะครับ อายุน่าจะได้ประมาณ 1 เดือนนิดๆนะครับ อันนี้มีพี่เขาให้ผมมานะครับ เขาได้แนะนำ สูตรในการเลี้ยง ฝึก ให้ปลาช่อนนา ได้กินอาหารเม็ดนะครับ เพราะปกติแล้วปลาช่อนนาเขา จะไม่ได้กินอาหารเม็ดโดยตรงนะครับ ตั้งแต่ออกมาจากแม่ของเขานะครับ เขาก็จะกินพวก แพลงก์ต้นน้ำพวกไร พวก สาหร่ายอะไรแบบนี้ในหนองน้ำในแหล่งธรรมชาติที่เขาอยู่นะครับ เขาก็จะกินทั้งวันนะครับ จนกว่าเขาจะ มีอายุ มีขนาดที่พอที่จะ เป็นนักล่าพวกสัตว์เล็กๆ พวกลูกปลาเล็กๆนะครับ แต่ผมก็ได้ มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ จับลูกปลาช่อนนามาฝึกให้กินอาหาร อันนี้เราก็ต้องใช้เวลาในระยะหนึ่งนะครับ ของผมก็ผ่านไป 25 วันนะครับ เห็นผลแล้วนะครับว่า ลูกปลาได้เปลี่ยนพฤติกรรมมาเป็นการ กินหัวอาหารเม็ดที่ผมได้ให้นะครับ อ๋อและอีกอย่างหนึ่ง ฝากพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจในการ เลี้ยงลูกปลาช่อนนะครับ ที่ เคยเอาลูกปลาช่อนนามาฝึก แล้วก็ลูกปลาช่อนนาเขาไม่กินอาหารนะครับ จริงๆเขากินนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ขั้นตอนของการให้ของเรานะครับ ปลาช่อนเป็น ปลาชนิดหนึ่งนะครับที่ ถ้าเราเปลี่ยนอาหาร เปลี่ยนกลิ่นของอาหาร เขาจะไม่ค่อยกินนะครับ ถ้าเกิดว่าให้แบบไหนก็ให้แบบนั้นไปตลอดนะครับ พยายามฝึกพยายามหัดเขานะครับ เดี๋ยวมาดู ลูกปลาของผมเขา จะกินอาหารดีขนาดไหนนะครับ ตอนนี้อายุ 25 วันนะครับ เดี๋ยวดูกันเลยนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นตัวสักเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยพอดีกระชังของผมได้ ย้ายไปอยู่ตรงกลางนะครับ <coughs> แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเพื่อนเพื่อนพี่ๆคนไหน สงสัยว่าทำไมผมเลี้ยงใน กะละมังก่อน แล้วยังมาต่อในกระชังเล็กๆแบบนี้ในบ่ออีกนะครับ ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆไว้เลยว่า ถ้าเกิดว่าเราฝึกลูกปลาช่อนให้กินอาหารเสร็จ เขาเป็นปลาช่อนนานะครับ จริงๆแล้ว เขาก็หากินตามธรรมชาติ แต่ส่วนที่เราเอามาเลี้ยง ถ้าเกิดว่าเราให้กินอาหารเสร็จในส่วนของกะละมังที่ผมเตรียมไว้ ฝึกจนเขาเริ่มกินอาหาร เราเอามาปล่อยในบ่อทีเดียวเลยนะครับ เขาจะไม่กลับมากินอาหารนะครับ เพราะพื้นที่ของบ่อมันกว้าง เขาจะไปหากินตามธรรมชาติ เขาจะไม่รู้ว่า เราจะให้อาหารเขาตอนไหน ผมก็เลยต้องมา สอน ให้เขาได้จำเสียงที่เขารู้ว่าเขาได้ยินแล้วเขาจะได้กินอาหารนะครับ อย่างเช่นของผมผมใช้เป็นมือตบข้างหน้าขานะครับ ให้เป็นเสียง เหมือนกับคล้ายๆกับตบมือนะครับ เมื่อไหร่เขาได้ยินเสียงนี้เขาจะรู้เลยว่าเขาจะได้กินอาหารแน่นอน เขาก็เลยวิ่งมาหาเสียงนะครับ แต่ถ้าเราไม่ฝึกตั้งแต่ แรกนะครับ พื้นที่กว้างๆ เรา เพาะอยู่ในพื้นที่แคบๆนะครับ เอามาปล่อยพื้นที่กว้างๆเลย เขาจะไม่รู้เลยนะครับว่าเราจะให้อาหารเขาตรงไหนหรือ เราจะให้เวลาไหนนะครับ ถ้าทำแบบผมนะครับ ขั้นตอนที่1เลยก็คือเลี้ยงในกะละมังเล็กๆ ฝึกก่อนให้อาหารก็คือทำเสียงแบบนี้นะครับ เขาจะได้ยินเสียงเขาจะมานะครับ พอได้ประมาณ2อาทิตย์ลูกปลาเริ่มกินอาหารเม็ดนะครับ ก็ ต้องเอามาไว้ ในกระชังในบ่อแบบนี้อีก1รอบนะครับ เพื่อ ให้เขาได้รู้ว่าตรงนี้คือ ตรงที่เขาจะได้กินอาหารทุกวันนะครับ ถ้าเราปล่อยเลยทีเดียวเขาจะวิ่งไปไกลสุดขอบบ่อ อันนี้เขาก็จะไม่รู้ว่าเราให้อาหารนะครับ แต่ถ้าเขาเคยชินอยู่กับตรงนี้ เราเอาออกจากกระชังเล็กแล้วปล่อยในบ่อเขาก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะปลาช่อน เป็นปลาที่ จะกินหัวอาหารตรงไหนก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้าเราฝึกแล้วก็จะได้ยินเสียง ของผมนะครับ ในการส่งสัญญาณ เดี๋ยว ในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าลูกปลาช่อนของผมอายุ 25 วัน กินหัวอาหารเก่งขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวให้ดูใน ด้านในกระชังก่อนนะครับ รุ่นนี้ 25 วันนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ผมจะตบให้สัญญาณเขานะครับ เห็นไหมครับ ลูกปลาช่อนเขาก็จะ รู้ว่า เราเคาะให้สัญญาณในการกินอาหารแล้วนะครับเขาก็จะขึ้นมากินแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นลูกปลาช่อนนานะครับ ผมไม่ได้เพาะพันธุ์ออกมานะครับ เป็นลูกคลอกปลาช่อนนานะครับ ที่ไปจับแล้วก็เอามาฝึกให้กินอาหารนะครับ ตอนนี้ไซส์ประมาณ3เซนถึง4เซนแล้วนะครับ ขออภัยที่มองตัวลูกปลาไม่ชัดเจนนะครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลนะครับ เดี๋ยวมาดู ไซส์นอกกระชังนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นไซส์ที่พี่เขาให้ผมมาแล้วก็เขาแนะนำในการฝึกเลี้ยงลูกปลาช่อนนานะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ตอนนี้ไซส์ก็ประมาณ นิ้วหัวแม่โป้งแล้วนะครับ นิ้วชี้แล้วนะครับ อายุก็ประมาณ1เดือนประมาณสัก40วันนะครับ อายุประมาณ40วันนะครับ ชุดนี้ก็อยู่ประมาณ200ตัวนะครับ ถือว่า โอเคนะครับ กับการกินอาหารของเขานะครับ สมบูรณ์อยู่นะครับ ในส่วนของกระชังตอนนี้ก็ ผมจะรอให้เขามีขนาด ที่โตกว่านี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยลงไปเดี๋ยวตัวรุ่นพี่ของเขาในบ่อที่อยู่ก่อน เขาจะ กัดนะครับ มันเป็น2รุ่นจริงๆไม่แนะนำให้เลี้ยงรวมกันนะครับ แต่ว่าของผมพื้นที่จำกัด แต่ผมก็มีวิธีของผมก็คือให้เขาตัวใหญ่ก่อนแล้วค่อยปล่อยรวมกันนะครับ ถ้าปล่อยตั้งแต่เล็กลงไปเลย รุ่นพี่เขากินแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการให้อาหารนะครับ พยายามอย่าโยนให้ครั้งเดียวจบนะครับ พยายามให้เรื่อยๆ ปลาเขาจะได้กินอาหารที่ ไม่พองนะครับ เมื่อไหร่ที่อาหารลงไปอยู่เยอะๆ เม็ดอาหารจะพองน้ำนะครับ ลูกปลาช่อนเขาจะไม่ค่อยกินนะครับ เหมือนเขา สำหรับผมว่า เขาน่าจะไม่ชอบนะครับ จากที่สังเกตดู แต่ถ้าเราให้แบบทีละนิดพอเขากินหมด เราก็ให้ลงไปอีกนะครับ อันนี้เขาจะกินได้เยอะนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาอัปเดตลูกปลาที่ผมฝึกเลี้ยงที่ได้ลงไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับดูกันนะครับ ว่าตอนนี้ ขนาดประมาณแค่ไหนแล้วนะครับ แล้วก็กินอาหารดีขนาดไหนนะครับ ไว้เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆได้ รับชมกันเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียง เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม